กยศขู่ยึดทรัพย์คนเบี้ยวหนี้ประเดิมแล้วเกือบแปดร้อยรายจ่อคิวอีกกว่า สี่พัน รายรวมกว่าร้อยล้านบาท ยโสธรแล้งหนักอ่างเก็บน้ำแห้งขอดเผยหากไม่มีฝนตกอีกอำเภอเลิงนกทาเสี่ยงขาดน้ำผลิตประปาก่อนหมดฤดูฝน ผู้ว่าโคราชทิ้งทวนดีเดย์ยี่สิบหกกันยายนนี้หรือครั้งสุดท้ายร้านอาหารมอปลาย่างริมอ่างเก็บน้ำรำตะคอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม ไอ พี เอ็ม Bangkok Channel กับผมสันโชคพกอุดมชัย
ค่ะ และดิฉันลภัสรดาวงศามณีสิริค่ะ
อ่าสวัสดีครับน้องแก้มบุ๋มครับก็มาเจอกันครั้งแรกนะระหว่างน้องกับพี่นะครับก็สำหรับข่าวในวันนี้ก็ยังมีสิ่งที่น่าสนใจกันมากเช่นเคยโดยเฉพาะเกี่ยวกับอิทธิพลพายุของ
สวัสดีค่ะ
พายุ depression ที่ตอนนี้กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คือพายุหว่างก๋อ นะครับว่าตรงนี้ว่าส่งผลกระทบให้กับบ้านเมืองเราอะไรกันบ้างนะครับทีนี้ก่อนที่จะเข้าไปสู่รายละเอียดของข่าวเรามาดูช่องทางในการติดต่อ
ค่ะ
ไอ พี เอ็ม ของเราก่อนครับว่ามีอะไรบ้างครับน้องแก้มบุ๋ม
ค่ะ ค่ะ ที่ช่องทางเบอร์โทรศัพท์นะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สอง ห้า เจ็ด สอง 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 แปด แปด ค่ะ
ครับ
และก็ที่ทางช่องทางอีเมลนะคะ บี เค เค underscore new at i p m link dot net ค่ะ
อืมครับก็ติดต่อกันมาได้ครับทีนี้เรามาดูรายละเอียดของข่าวกันนะครับข่าวแรกก็คือเกี่ยวกับเอ่อกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับหรือกยศเนี่ยขู่ยึดทรัพย์ผู้ค้างชำระเงินประเดิมแล้วเกือบแปดร้อยรายกยศได้เดินหน้าทวงเงินกู้ยืมผู้ค้างชำระหนี้ประเดิมปีแรกยึดทรัพย์ไปแล้วเกือบแปดร้อยรายเตรียมยึดทรัพย์อีกอีกกว่า สี่พัน รายรวมมูลค่าหนึ่งร้อยกว่าล้านบาทผุดมาตรการจับมือหน่วยงานรัฐและเอกชนหักเงินเดือนพนักงานครับ นางสาวทิติมาวิชัยรัตน์ผู้จัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศได้เปิดเผยว่าในปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด มีผู้กู้รายเก่าและรายใหม่รวมประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น ราย ในจำนวนนี้เป็นผู้กู้รายใหม่ประมาณ สองแสน ราย ซึ่งในภาพรวมพบว่าจำนวนผู้กู้รายใหม่ลดลงกว่าปีที่ผ่านมา ซึ่งสาเหตุมาจากการที่กยศจำกัดจำนวนผู้ให้กู้ไม่เกิน สองแสน ราย อีกทั้งอัตราการเกิดของประชากรลดน้อยลง จึงทำให้นักเรียนนักศึกษาในสถาบันการศึกษาได้ลดน้อยลงไปด้วย อย่างไรก็ตามในส่วนของการชำระหนี้กยศคืนนั้น ในปีนี้มีผู้ชำระหนี้เพิ่มมากขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือปีที่แล้วประมาณ สองล้านสองแสน คน ซึ่งเป็นผลมาจากการรณรงค์การชำระหนี้ในโครงการต่างๆ โดยเฉพาะการจ้างบริษัทติดตามหนี้ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้เงินคืนประมาณ แปดร้อย ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประมาณ ห้าพัน ล้านบาท ผู้จัดการกยศได้กล่าวต่อไปว่าแม้จะมีผู้ชำระหนี้คืนมากขึ้น แต่ก็ยังมีผู้กู้ที่ค้างชำระอีกมากที่ทางกยศจะต้องเร่งติดตาม ซึ่งที่ผ่านมากยศพยายามรณรงค์หามาตรการมาโดยตลอด เพราะไม่อยากให้มีการฟ้องร้องดำเนินคดีเกิดขึ้น แต่ก็ยังมีผู้กู้จำนวนมากไม่สนใจและปล่อยปละละเลยไม่ชำระหนี้ จึงทำให้กยศต้องฟ้องร้อง ซึ่งเมื่อฟ้องร้องไปแล้วผู้กู้ก็ยังไม่ชำระหนี้ตามคำพิพากษาอีก ดังนั้นหากกยศปล่อยปละละเลยคดีก็จะขาดอายุความ จึงให้ทางกยศต้องดำเนินการให้ศาลออกหมายบังคับคดี เพื่อให้เจ้าพนักงานบังคับคดีไปบังคับยึดทรัพย์ผู้กู้ ซึ่งถือเป็นปีแรกที่ขณะนี้ได้มีการยึดทรัพย์ผู้กู้ที่ยังไม่ชำระหนี้ไปแล้วจำนวน เจ็ดร้อยแปดสิบหก ราย รวมเป็นเงิน ยี่สิบสอง ล้านบาท และในปีนี้ผู้ที่เข้าข่ายจะถูกยึดทรัพย์มีอีก สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ราย รวมเป็นเงิน หนึ่งร้อยเก้า ล้านบาท อย่างไรก็ตามจำนวนผู้กู้ดังกล่าวเป็นผู้กู้ที่กู้ยืมเงินในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จึงขอให้ผู้กู้ที่ค้างชำระรีบมาชำระเงินกู้ยืมคืน เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกฟ้องร้องและถูกยึดทรัพย์ ซึ่งหลังจากนี้กยศจะไม่มีโครงการไกล่เกลี่ยลูกหนี้ตามคำพิพากษาในชั้นบังคับคดีอีกแล้ว แต่กยศได้กำหนดมาตรการใหม่ โดยจะร่วมกับหน่วยงานราชการและสถานประกอบการต่างๆ เพื่อเข้าร่วมโครงการรณรงค์ชำระหนี้ โดยหักเงินเดือนพนักงานที่เป็นลูกหนี้กยศ ซึ่งขณะนี้กยศอยู่ระหว่างการคิดโปรโมชั่นต่างๆ เช่นลดดอกเบี้ยเป็นต้น เพื่อจูงใจให้ผู้กู้มาชำระหนี้คืนมากขึ้น อย่างไรก็ตามเวลานี้ได้เริ่มมีหน่วยงานภาครัฐและสถานประกอบการเข้าร่วมโครงการบ้างแล้ว เช่นกรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลัง มหาวิทยาลัยนเรศวร บริษัทบาทรูมดีไซน์จำกัดเป็นต้น อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องเงินทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ปรากฏว่าหลายๆรายเนี่ยพูดง่ายว่าค้างชำระมากขึ้น แล้วทีนี้เนี่ยก็ไปบอกปากต่อปากว่าไม่ชำระคืนก็ไม่เป็นไรกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ต่อไปเราไปดูที่ทางสถาปนิกนะครับ สมาคมสถาปนิกสยามได้เตรียมเป็นเจ้าภาพจัดประชุมสภาสถาปนิกแห่งเอเชียครั้งที่ สามสิบหก และการจัดประชุมสัมมนานานาชาติครั้งที่ สิบแปด ณ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบหก พฤศจิกายนนี้ สมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ได้รับเกียรติจากสภาสถาปนิกภูมิภาคแห่งเอเชียให้เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมสภาสถาปนิกแห่งเอเชียครั้งที่ สามสิบหก และการจัดการประชุมสัมมนานานาชาติครั้งที่ สิบแปด การที่ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมสถาปนิกระดับภูมิภาคและระดับนานาชาติในครั้งนี้นับเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาวิชาชีพสถาสถาปัตยกรรมของไทยให้เทียบเท่ากับระดับสากลโดยการประชุมดังกล่าวจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบถึงสิบหก พฤศจิกายนนี้ณ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาภายใต้หัวข้อ Future of the Past ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์และเสริมสร้างบทบาทสถาปนิกไทยรองรับการเปิดเสรีทางการค้าและบริการระหว่างประเทศในภูมิภาคอาเซียน เพื่อเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศและเพิ่มศักยภาพทางด้านธุรกิจและบริการวิชาชีพสถาปัตยกรรมไทยสู่ระดับสากลเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาองค์ความรู้การพัฒนาความก้าวหน้าทางด้านวิชาชีพเทคโนโลยีและการศึกษาสถาปัตยกรรมในภูมิภาคเอเชียและเป็นการสร้างโอกาสในการสร้างงานให้กับสถาปนิกทั้งในประเทศและต่างประเทศรวมทั้งเพื่อกระตุ้นให้เกิดการเดินทางมาประเทศไทยและท่องเที่ยวภายในประเทศไทยผ่านการจัดกิจกรรมระดับนานาชาติซึ่งการประชุมครั้งนี้คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมด สิบเก้า ประเทศสมาชิกเป็นจำนวนคนกว่า สามร้อย คน การประชุมสถาปนิกแห่งเอเชียหรือ Acacia Council Meeting จัดครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่ประเทศมาเลเซียและจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันโดยได้จัดร่วมกับการประชุมสัมมนานานาชาติหรือ Acacia Forum และการจัดประชุมวิชาการหรือ Acacia Congress of Architects สลับกันปีเว้นปีเพื่อเป็นการเปิดโลกทัศน์ทางด้านความรู้ประสบการณ์และหลักความคิดในการสร้างสรรค์ผลงานทางสถาปัตยกรรมผ่านบุคคลผู้เชี่ยวชาญหลากหลายกลุ่มที่น่าสนใจสู่สาธารณะโดยมีสถาปนิกนักออกแบบนักวิชาการนิสิตและผู้สนใจในภูมิภาคเอเชียได้เข้าร่วมกิจกรรม